ครับต้องแจ้งแบบนี้นะครับในส่วนของ Explorer เนี่ยเราจะไม่มีเพิ่มไม่มีลดนะครับเราจะคงไว้ในกลุ่มที่ร่วมกันออกแบบชุด Alumet Pro Smart X นะครับตอนนี้จะมี Explorer อยู่อยู่ห้ากลุ่มหกทีมนะครับจุดที่จะเพิ่มเติมได้นั่นคือช่าง smart นะครับ ช่าง smart คือกลุ่มช่างที่เราจะนำมาที่จะฝึกอบรมเวิร์กช็อปเพื่อให้เข้าเข้าใจในชุด ผลิตภัณฑ์ของ Alumet นะครับก็ผ่านเกณฑ์ต่างๆหรือการฝึกอบรมต่างๆจะมีกฎเกณฑ์ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากผ่านจุดนี้เราก็จะได้เป็นช่าง smart ซึ่งจะขยายต่อไปนะครับในในส่วนของช่างนะครับผมเราจะทำผ่านทุกอย่างผ่านแพลตฟอร์มแต่ว่าตัวแพลตฟอร์มเองยังไม่ได้สมบูรณ์เลยยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการจะสมัครโดยหนึ่งผ่านแพลตฟอร์มที่เราเปิดใช้งานหรือณปัจจุบันนี้ติดต่อผ่านเพจของ Alumet นะครับถ้าเข้ามาต้องการฝึกอบรมก็จะมีการนัดหมายหรือฝึกอบรมกันกันได้ในในในการทำเป็นช่าง smart นะครับตอนนี้
ปัญหาของผลิตภัณฑ์นี่ยัง ยังไม่ไม่เจอมากนะ นอกจาก นิดๆหน่อยๆตามแบบฉบับที่ช่างอาจจะไปตัดประกอบแล้วไม่คุ้นมืออะไรบ้างนี้ ก็เป็นเรื่องเครื่องมือซะส่วนใหญ่นะที่ที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข อาจจะมีเครื่องพันที่จะต้อง มีเฉพาะของเขาถึงจะทำงานได้ดีได้สะดวกเร็วขึ้นอย่างเงี้ยแต่ถามว่าทั่วไปทำได้ไหมก็ก็สามารถทำได้
ก็ในความรู้สึกผมเนาะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วครับ เพราะว่าทุกอย่างก่อนจะมาเป็น Smart X คือได้ปรึกษา ได้หารือแล้วก็มา test ระบบจริง ก่อนที่จะออกสู่ตลาดครับ
ส่วนเรื่องข้อควรระวัง ก็คงจะมีเรื่องการประกอบและติดตั้ง ซึ่งขอให้เป็นไปตามข้อกำหนดของโรงงานที่เขากำหนดมาเท่านั้นเอง ตัวผมเนี่ยให้ทีมงานตัดประกอบผมก็จะมี checklist ของผมเองว่า ทีมงานต้องตัดประกอบตามข้อกำหนดของทางบริษัทอลูเมทที่เขากำหนดมา ก็เป็นผลดีกับทั้งทางผมแล้วก็ทางลูกค้าด้วยเวลาเอาไปติดตั้งก็จะมี checklist ให้ลูกค้าอีกว่าลูกค้ามา checklist ว่า ติดตั้งถูกต้องไหมตามข้อกำหนดของอลูเมทประมาณนี้ ตัวผมเองอ่ะเป็นคนทำชุดที่ไปทดสอบเองจึงมั่นใจพูดพูดได้เต็มร้อยเลยว่า ทำไปทดสอบด้วยความ ด้วยความที่เป็นช่างอะครับทำแบบที่ช่างทำไม่ได้ทำแบบที่ต้องการไปทดสอบเพื่อเอาผลมาโชว์หรืออะไร
ทางอลูเมทเองเปิดกว้างครับในเรื่องเรื่องนี้ในเรื่องเวิร์กช็อปในการที่จะสร้างสร้างเครือข่ายช่าง smart นะครับค่อนข้างเปิดกว้างก็ยินดีถ้ามีช่างที่สนใจที่จะ มาเวิร์กช็อปในกลุ่มในกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ ที่จะทำชุดของอลูเมทเอง